คุณอินทรานะครับ ผู้ป่วยยิ้มได้ของเรานะฮะกลับมาทำงานได้เป็นปกติ 100% นะฮะสุดยอดมากจริงๆเลย นะฮะ โอ้เยี่ยมมากเลยนะครับ
ผมมีนตาไส้รวนครับป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบ
อืม
เมื่อเดือนพฤศจิกา แบบว่าแย่เลยมาหน้าบ้านนี่ลงแท็กซี่นี่ลูกชายต้องไป พยุงเข้ามาผมเดินแม่ล้มในบ้าน
อืม
2 รอบ
โอ้โห
ขึ้นข้างบนไม่ได้ทีแรกนึกต้องนอน เป็นอัมพาตแล้วใช้ไม่ได้เดินไม่ได้เลยครับ
เป็นติดเตียงไหมตอนนั้น
ใส่แพมเพิร์สอยู่ครับเนี่ย
โอ้โห
นอนอยู่ครับคิดจะฆ่าตัวตายคิด จะผูกคอตายครับรักษาตัวอยู่เดือนหนึ่ง แล้วก็มาเจอผลิตภัณฑ์เอเดลซีเดือนหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ทีแรกเดินไม่ได้เลยตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองได้ครับทีแรกกิน5
ฮะ ครับ
หยด
ครับ
พอเราก็เพิ่มเป็น10 หยด
ครับ
เราเพิ่ม15 หยด
อ่า
ตอนนี้ร่างกายดีแล้ว
โอ้
ผมสามารถกลับมาทำงานแล้วครับ
คิดว่ามันเป็นเพราะเอโดซีไหม
กินไปขวดหนึ่งอ่ะขวดหนึ่งผมก็เดินได้เลย
เพราะว่าเราเป็นมาไม่นานใช่ไหมเป็นไว
ใช่ครับ
กินไว
ร่างกายสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองในทุกอย่างก็เลยได้กลับมาทำงานครับ
ถือว่าดี
โอ้ยครับเกือบ100เลยครับ
มาก พอกินเร็วมันก็ฟื้นฟูเร็วอะว่างั้นเถอะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ เรื่องจริงทุกอย่างไม่ได้โม้ครับ ไม่ได้โม้เรื่องจริง
ป่วยจริง
ป่วยจริงผมเส้นสมองแตกจริงเราก็กินจริงเอโดซีนจริง
ป่วยจริงเป็นจริงแล้วก็ลุกขึ้นมาเดินได้จริงๆยืนยัน
ๆก็ที่เห็นนี่ครับ
อย่างที่เห็นเลยนะ
ครับ
ไม่ได้โม้นะ
ครับผมไม่ได้โม้ครับ